เห็นไหม ไม่ต้องไปถ่ายแนวเว้ย
ไปเอามาแบ่ง ไปเอามาแบ่งพี่กินเลย ใครสั่ง เอ้า
ตั้งแกแหละ
พี่ไม่สบายจะกินอะไรได้
โอ้ ได้ยินเสียงเมื่อเช้า ผมถามไง
บริการเต็มที่เลย เช็ดโต๊ะให้พร้อมหมดนะ แล้วสะพายกระเป๋าจะไปไหนนั่นน่ะ
เลิกงาน
อ๋อ เลิกแล้ว
ลงมาถึงนี่
เนี่ย
ได้เดินเตลิดมา
รัดเอ้ย เดี๋ยวไปเก็บผักบุ้งให้พี่เนี่ยเด้อ
เยอะแยะผักบุ้ง น้องคนนี้มี
หน่อไม้ข้างก่อนเอาไปต้มจิ้มอร่อย อร่อย
อร่อยไหม
อร่อย อร่อยมาก
หน่อไม้ผมว่าอร่อยอยู่แล้ว
ไปดูบนกล้องเขาถ่ายรูปอยู่ ถ่ายกล้อง
ช่างมันเถอะ ปล่อยมัน มันอยากเข้ากล้อง
แซ่บอยู่
ใบโพด
เยอะมาก เยอะมาก
โอเคไหม
โอเคเลย เยอะแยะ
เอาไหม
เต็มหม้อ เต็มหม้อวันนี้
อ๋อ ป้าบอกเอาให้พี่สาว ผมต้องไป
เอา
พี่สาวเลยวะ
เอาอะไรให้พี่
นี่แหละ
หน่อไม้อะ
เดี๋ยวมากินด้วยกันก็ได้
ก็กินนี่แหละ จะไปกินไหน อันนี้เขาเรียกว่าขะแหนงหน่อไม้ปลาจีน ขะแหนงนะจ๊ะ ไม่ใช่หน่อไม้นะจ๊ะ
แต่อร่อยกว่าหน่อนะคะ
อร่อยกว่าหน่อไม้
ต้มกินกับน้ำพริก
มันน้อยหลาย มันก็ปอกไม่แล้วจักเถื่อ
ถ้าใหญ่ๆ ก็ไปกันหมด
นี่แหละชีวิตบ้านๆ อยู่กันแบบนี้จริงๆ ธรรมชาติมากๆ
ข้าวมาถึงเราก็เน้นหา
พวกฉันก็บ่โลกสวยดอกเด้อทุกคนเอ้ย อยู่แบบพื้นๆ สบายๆ ขอให้มีที่ซุกหัวนอนพอแล้ว ก่อนที่เราจะไปเก็บผักบุ้งต่อก็เดี๋ยวอัดยาไปจัก 2 เม็ดก่อนเด้อ เดี๋ยวเป็นลมตายในป่าผักบุ้งอีก พอแล้ว พอแล้ว พอแกงแล้ว
เอาไปทิ้ง
เปลือกคือหลายเนาะ
จะไปทิ้งหลังบ้าน
ยายวอนกับน้องกุ้ง โอ้ย จำชื่อไอ้กุ้งบ่ได้แล้ว ยายวอนกับน้องกุ้ง